สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฮีลใจตัวเองในทุกๆวัน พื้นที่ที่เราจะได้หยุดพักจากความวุ่นวาย และค่อยๆกลับมาดูแลใจตัวเองอีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เรื่องที่ใครๆก็เผลอทำ แต่บางครั้งมันก็ทำให้เราหลงลืมคุณค่าของตัวเองไป บางวันเราอาจจะไม่ได้รู้สึกเหนื่อยจากการทำงาน แต่เหนื่อยจากการมองเห็นคนอื่นดูไปได้ไกลกว่าเรา เรากำลังอยู่ในยุคที่ทุกอย่างถูกแชร์ออกมาง่ายมาก ใครประสบความสำเร็จเราเห็น ใครได้ไปเที่ยวเราเห็น ใครใช้ของใหม่ ใครหน้าตาดี ใครดูมีความสุข เราก็เห็นหมด แต่สิ่งที่เราไม่เห็นคือเบื้องหลังของเขา ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ต้องแลกอะไรไปเท่าไหร่ และต้องเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดนั้น ความจริงคือการเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องผิด เพราะมันคือธรรมชาติของมนุษย์ เราทุกคนอยากรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน อยากเห็นภาพอนาคต อยากมีแรงผลักดัน แต่สิ่งที่ทำให้เราเจ็บคือวิธีที่เราเปรียบเทียบ เรามักลืมไปว่าแต่ละคนมีจังหวะเวลาและเส้นทางของตัวเอง ต้นไม้คนละต้นย่อมโตไม่เท่ากัน บางต้นต้องใช้เวลานานกว่าจะออกดอก แต่พอถึงวันที่บานมันก็สวยไม่แพ้ใครเลยค่ะ ลองคิดดูว่าถ้าเราหันมามองตัวเองแบบใจดีกว่านี้ แทนที่จะถามว่าทำไมเรายังไม่ถึงจุดนั้น ลองถามว่าเรากำลังเรียนรู้อะไรระหว่างทางอยู่หรือเปล่า เพราะบางทีความสุขของเรา มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่เส้นชัย แต่มันอยู่ที่การกล้าลงมือทำ อยู่ที่ความพยายาม อยู่ที่เราไม่เคยยอมแพ้ แม้จะไม่มีใครเห็นเลยก็ตาม การหยุดเปรียบเทียบไม่ได้แปลว่าเราหยุดพัฒนา แต่มันคือการพัฒนาอย่างไม่ทำร้ายตัวเอง เราอาจมองคนอื่นเป็นแรงบันดาลใจได้ แต่ไม่ใช่ไม้บรรทัดที่เอาไว้ตัดสินคุณค่าของตัวเอง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าไม่เก่งเท่าคนอื่น ไม่ไปถึงไหนเท่าเขา อยากให้ลองหายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า เรายังมีเวลา เราอาจจะยังไม่ถึงจุดที่อยากไป แต่เราไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะ ขอให้วันนี้เราใช้เวลามองคนอื่นให้น้อยลงสักนิด แล้วหันมามองตัวเองมากขึ้นอีกหน่อย มองด้วยความเข้าใจไม่ใช่ตัดสิน เพราะสุดท้ายการเติบโตที่แท้จริงไม่ใช่การชนะใคร แต่คือการได้ใช้ชีวิตที่ดีต่อใจของตัวเอง และถ้าวันนี้คุณกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับใครอยู่ อยากให้รู้ไว้นะคะ คุณไม่ต้องเหมือนใครก็สวยงามได้ คุณไม่ต้องเก่งเท่าใคร คุณก็มีคุณค่าอยู่ดี แค่ไม่เปรียบเทียบก็ไม่ต้องเหนื่อยใจ สุดท้ายแล้วเราทุกคนต่างก็มีจังหวะของตัวเอง บางคนอาจไปได้ไกลกว่าเราในวันนี้ แต่อีกไม่นานเราอาจจะไปถึงจุดที่เหมาะกับเราก็ได้ ขอให้วันนี้คุณได้พักจากเสียงเปรียบเทียบทั้งหลาย แล้วกลับมาฟังเสียงของตัวเองอีกครั้ง เสียงที่บอกว่าแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้คุณใจดีกับตัวเองในทุกๆวันนะคะ